ครับสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องผู้ที่ติดตามช่องใบบุญชาแนลเนาะครับผม
ครับผม
เอามือนี้เขามาอยู่กับพ่อคุยพ่อไก่เนาะครับ
ครับผม
เอาคุณพ่อสวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
เอามาอีกแล้วเด้อพี่น้องเด้อ
มาพบพ่อกันอีกแล้วพี่น้องป้องปายชาวไทยและทั้งหลาย
ครับ
ในวันที่ 27 เด้อ
ครับผม
27 กรกฎาคม 2567
ครับ
EP ที่ 73
EP ที่73เนาะครับเนาะ
บ่ได้มาเปิดหลายเมื่อแล้วพี่น้องหาคุ้ยไม่มุเจ้าละ
ครับ
อ่ะเมื่อนี้มีนำเสนอ3รายการ
ครับผมมือนี้มีอยู่
โอ้ยหินหลายหลายพี่น้องทั้งเงียก
3ตัว3รายการนะพี่น้องเด้อ
ว้ยข่อยก็จะจัดทางงามให้มันก็
เอาพ่อเดินหน้าเพื่อนไปพุ่นก็ได้ครับ
มา
จัดทาอยู่ตรงพุ่นก็ได้ครับ
มา
เนี่ยเอาเบิ้งนะพี่น้องเด้อมือนี้เขามีอยู่3ตัว3รายการเนาะครับ
เงียกกะไร เมื่อนี่หาควายมันหาได้คำโพดมันเลย
เนี่ย กับโอ้แม่บอกแม่พันธุ์เบอร์ใหญ่พี่น้อง
เอาตัวแรกก่อน
ครับผม
โอ้ยมาเบิดดีแท้ละโอ้ย
คนน่ะพี่น้องเบิ้งเอาเด้อครับเด้อ
ยกหาเงินหาคำเด็ด โอ้ยคุณ
เอาพ่อแม่ที่หนึ่งนี่สถานะเป็นไงครับ
เอา โอ้ยตัวนี้เด้อความสูงเพิ่น103โอ้ย149บวกลบ
149บวกลบเด้อพี่น้องป๊าดพี่น้อง
เป็นแม่บอกแม่พันธุ์ไงตัวหนึ่งอีกตัวหนึ่งที่นาเป็นตานาสนใจ
ครับ ครับผม
กล้วยตัวนี้เป็นสายอุทัยเด้อ
ครับผมแม่ตัวแม่เพิ่นนี่เป็นสายอุทัยเด้อพี่น้องเด้อ
เพิ่นผสมกับไอ้คำแพงมาได้กล้วยเผือกได้35เมื่อ
เนี่ยพี่น้องเจ้าของเพิ่นผสมกับพ่อคำแพงเนาะ
คำแพง
คำแพงนี่เป็นกล้วยเผือกเด้อพี่น้องเด้อ ครับนี่พี่น้อง
กล้วยเผือกกล้วยเผือกขึ้นมากล้วยเผือกพ่อใหญ่นี่
เนี่ยคำแพงครับผม
พ่อเจ้าสันแม่คำแก้วตัวเนี่ย
ครับผม
สอสมัยฟาร์มอยู่ขอนแก่นเท่านี้ละ
เนี่ย ครับผสมกับเจ้าคำแพงเนาะครับเนาะ
เบ้
ได้จังมือก็พ่อ30เท่าไหร่ก็35 มื้อ
ย 35 เมื่อ
เพิ่นได้ลูกมาจากตัวแล้วพ่อนี่
หนึ่งตัว
พี่น้องสถานะเพิ่นคือเพิ่นได้ลูกมาตัวนึงเด้อพี่น้องเด้อ
ใบไม่จิ๊บเลยละ
พี่น้องครับผมเบิ่งเอาเด้อพี่น้องเด้อคุณ
ได้35เมื่อเด้อคำแพงเป็นสายเผือกผู้ใดมักสายเผือกกะเบิ่งเอา
ครับ ครับผมเนี่ยพี่น้องเบิ่งเด้อพี่น้อง
พิจารณาส้ม
เป็นกล้วยที่โอ้ตัวอ่างพี่น้องอ่างเง่า
มาลามาเดี๋ยว
อ่างเง่าใหญ่พี่น้องครับเนี่ย
มาลามา พี่เลย มาลามาพี่
เบิ่งเอาเลยครับผม
เหนียกกะไรเฮียนกะไร
เนี่ยเพิ่นจะ <laughs> เนี่ยพี่น้องเบิ่งพุ่นบุ้ยเบิ่งถ่ายเบิ่งหางพี่น้อง
เบิ่ง
เบิ่งเอาเด้อพี่น้องเด้อ เบิ่งเอาตัดสินใจเอาครับผมนี่เพิ่นแยกลูกใหม่พี่น้องนมเพิ่นยังไข่ๆอยู่เด้อครับ
เออโอ้ย
เนี่ยสังเกตนมยังไข่ๆอยู่พี่น้องอู้หางหลายเด้อพี่น้องเด้อ
อู้หางดีเนาะโอ้ย
เนี่ยพี่น้องเบิ่งหางครับผมพุ่น
เห็นบ่
โอ้พี่น้องเบิ่งเนี่ยผู้หางนี่ยาว
เห็นบ่
หางยาวลงมาเลยขอเด้อพี่น้องเด้อเป็นพ่วงหางใหญ่ๆ
เพิ่นก็ว่าเป็นตัวเถือกันละเจ้าของเก่าแต่ว่าข่อยบ่เห็นน้ำเพิ่นดอก
ครับผมลูกตัวก้อนน่ะเป็นตัวผู้เด้อพี่น้องเด้อเพิ่นแยกออกไปแล้วเนี่ย
แม่น เพิ่นแยกมาล่ะมา
ป้าดพี่น้องเอ้ยเบิ่งเอาเด้อครับเด้อความใหญ่ของเพิ่นเนาะ
อย่ามาอีก อย่ามาอีกจัดท่าดีๆ
กับส่วนสูง149แม่นบ่พ่อ
แม่น
149บวกลบไปเด้อพี่น้องเด้อ
เอาถอย
เป็นควายใหญ่ควายยักษ์พี่น้องควายเราก่อทางอุทัย
มันก็บ่จัดบ่ได้คือสายประกวดเข้าเจ้าโลเนาะ
ควายสายอุทัย <laughs> ครับเพิ่นก็จัดท่าบ่ได้แต่เป็นควายเลี้ยงบ้านๆแม่นบ่พ่อเอาเดินหน้าน้อยนึงพ่อขาหลังเพิ่นบ่ทันละเอียดปานใด
กล้วยบ้านๆเลี้ยง มามา มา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 
ครับผมเป็นควายที่แบบ
มามา
จังได๋ล่ะพี่น้องเป็นควายเลี้ยงธรรมชาติเนาะ
ครับ
ถ้าให้จัดท่าเพิ่นก็เฮ็ดบ่เป็นเนาะพี่น้อง <laughs> เนี่ยเอาเบิ่งเอาพี่น้องครับผมเอาเบิ่งหน้าตาก่อน
เอาได้ซ้ำนี่ก็เอาละพี่น้อง เอามาเบิ่งอัตลักษณ์ควายไทยไหม
พี่น้องครับผมเบิ่งหน้าตาเพิ่น
ปา ดแม่งกับเบี้ยแม่มึงเนี่ย
เนี่ยพี่น้อง
อู้งามงามพี่น้องงาม
โอ้พี่น้องเอ้ย
ตาแต้มนี่
ตาแต้ม
แก้มเจ้ากระจ้ำ
ตาแต้มแก้มจ้ำนี่ข้อสองอ่องใหญ่ๆเด้อพี่น้องเด้อเนี่ย
เป็นห้างหยังดะบัดนี่
ว้าเถอะพี่น้องเอ้ยพวกที่สำคัญเลยพี่น้องโอ้ปะพร้าวนี่ย่อนเลยนะพ่อเนาะ
โอ
เนี่ย้ย่อนใหญ่เลยพี่น้องเด้อพี่เบิ่งครับผมกีบเล็บกีบเท้างามเลยพี่น้องครับ
ย
เนี่ยเบิ่งเลยครับกีบเล็บกีบเท้างามกำไรเก่านี่มีหน้าหลังเลยพี่น้องเด้อ
ปาดห้าง
เนี่ยเบิ่งปากเบิ่งงี้พี่น้องครับปากใหญ่ๆเท่าพี่น้องเบิ่งวงเขาพี่น้อง
มาก้มลงมานี่ละโอ
เนี่ย หัวหมอท้องพี่น้องเบิ่งเขา
้ยกล้วยตัวนี้ไหมมาหูให้
ปาดเขาอุ้มบาดใหญ่เลยพี่น้องเด้อเนี่ยอุ้มบาดกระดานเขาใหญ่เนาะพ่อเนาะ
ดอนเขาไงพุ่น
เนี่ย ครับผมกระดานเขาบักใหญ่เลยพี่น้อง
วงงามบ่ต่ำบ่สูงบ่ไกลบ่เกินกันดิ
โอ้นี่ คือเขาเนี่ยออกงามพี่น้องออกเสมอกัน
อันนี้กล้องคู่
ครับเนี่ยเขาออกคู่งามพี่น้องเบิ่ง
โอ้ ไว้ทะรุ่นพี่น้องเอ้ย
ลำโตพี่น้อง ปาดพี่น้องเอ้ยเบิ่งเหลี่ยมโตเพิ่นพี่น้อง
ข่อยก็ว่าสิบ่มาเปิดละกล้วยตัวนี้ก็ได้
เนี่ยพี่น้อง
มันแห่งบ่มีตัวซะข่อยก็เอามาหลายมื้อแล้วดินี่ก็ได้
ก็คือ เนี่ยพี่น้องเบิ่งท่าเพิ่นครับ เนี่ยเบิ่งพี่น้อง
แต่ได้ 4-5 มื้อแล้วมันบ่มีตัวเปิดหากล้วยบ่ได้
งามบ่งามพี่น้องเบิ่งเอาเลย ปาดพี่น้องเอ้ย
อีก35มื้อแล้วอีก20กว่ามื้อมู่เจ้าไปตรวจท้องเลย
ครับ ครับผมนี่ก็คือ เอาไปรุ่นอีกบ่กี่มือเนาะพ่อเนาะ
แม่น
ไปรุ่นอีกบ่กี่มือกับพี่น้องกับตัวท้องเพิ่นเบิ่งได้อครับเด้อ
ผู้ใดบ่รุ่นข่อยก็สิรุ่นเอาล่ะข่อยหายาก
เนี่ยพี่น้องเพิ่นแยกลูกใหม่เด้อพี่น้องเบิ่งนมเพิ่นไข่ครับผมสังเกตได้พี่น้องนมเพิ่นไข่อยู่ครับผม
มันแยกลูกออก
เนี่ย ป๊าดพี่น้องเอ้ย
ได้สายอ่างได้หนาได้เลิก
ครับ
ไม่ว่าเป็นแม่บอกแม่พันธุ์ได้ละกล้วยตัวนี้ก็ได้
ครับ เนี่ยพี่น้องเป็นกล้วยที่หน้าตางามอีกตัวนึงเด้อพี่น้อง
ไปว่าอยู่ในสายตาข่อยเลยล่ะไปกล้วยตัวนี้
ครับพี่น้องเบิ่ง ความใหญ่เพิ่นพี่น้องเอาพอเปิดแบงค์พี่น้องไว้หลายปานใดครับ
87คะแนน
เนี่ยพี่น้อง เบอร์ใหญ่ๆรุ่นนี้แม่นบ่พ่อเปิด 87,000 บาทเด้อพี่น้อง
แมน
ครับเนี่ยเปิดแบงค์พี่น้องไว้ 87,000 บาทเด้อพี่น้องบ่แม่นราคาเอาเด้อพี่น้องเด้อ
แต่ปี2ปีขึ้นหลังกับหลักสองคนละพี่น้องเอ้ย
<laughs> นี่ว่า2กว่าไปหา3พุ่นนี่ละพ่อรุ่นเนี่ย
แมนมิตรหลักสองขวมไว้รถ
เนี่ยครับผมขวัญดีเด้อพี่น้องเด้อ
หวนงาม
ขวัญดีครับผมขวัญหาบเงินหาบทองมีเกี่ยวมาตกช่วงตกสภาพพอดีพี่น้องเบิ่งครับผม
อีหลาจะเตือนจะต้อง สีดอกเล่า
เนี่ยเบิ่งเลยพี่น้องเบิ่งท่านี่พี่น้อง
โอ้ย
กล้วยที่หุ่นดีเนาะพ่อเนาะเพิ่นก็บ่อ้วนเกินไปบ่จ้อยเกินไปพี่น้อง
สมูทนั่นไหมสมูทไหม
โอ้เนี่ยพี่น้องครับผม
<laughs> หัวใจบอกครับว่าสมูท
<laughs> นี่แหละพี่น้อง
คือสมส่วนเพิ่น
ครับก็สมส่วนสมโตเพิ่นเนาะ
แมน
เนี่ยพี่น้องพอตาพี่น้องตรวจท้องเพิ่นได้แล้วฮู้ว่าท้องเพิ่นผ่านพี่น้องอู้บำรุงเลยพี่น้องบัดนี้
เอา แมน
บำรุงเลยพี่น้อง
ใส่เนื้อใส่หนังให้เพิ่นเลย
เติมเนื้อเติมหนังให้เพิ่นพี่น้องเบิ่งลำโตลำคิงเพิ่นมาดีแล้วครับ
คอยกระทารุ่นอยู่คือกัน เอานี่ล่ะ
ครับผม นี่
ไปโอ้หน้าตาก็โอเคเอา
ครับเอาเบิ่งกับแม่ต่อไปเลยนะครับ
งามเพิ่นงามตัวเอา
ครับผม เอาครับผมมาพบกับตัวที่สองเนาะครับ
ครับ
ครับพ่อตัวที่สองนี่สถานะเพิ่นเป็นยังไงครับผม
เอาควายแม่นี่เด้อความสูงเพิ่น145บวกลบเด้อ
ครับผม
สถานะเพิ่นข่อยผสมกับเมื่อข่อยอยู่คอกข่อยกับเขาดินเด้อ
ครับผมก็คือ
เออ
ผสมอยู่ที่ฟาร์มเฮาเลย
แมน
กับพ่อเขาดิน
ได้6 มื้อ
ครับผมสถานะเพิ่นคือผสมตอนนี้ได้6 มื้อแล้วเด้อพี่น้องเด้อ
เพิ่นว่าเป็นลูก1,500,000เด้กล้วยตัวนี้
โอ้ครับผมตัวเพิ่นนี่เป็นลูกสาวของพ่อ1,500,000เด้อพี่น้องเด้อ
แมน
อู้พี่น้องเบิ่งเอาครับผมลำตัว
สุดยอดอันนี้ข่อยก็ทารุ่นอีกคือกันนี่ก็ได้
<laughs> ก็คือเฮาผสมอยู่ที่ฟาร์มเลยเนาะพ่อเนาะตัวนี้เนาะ
แมน
เนี่ยกับพ่อเขาดินพ่อมีเอกสารบ่พ่อ
ฮะ
เอกสารเนาะครับ
โอ้ยจังสี่เดี๋ยวข้าตะ
เนี่ยพี่น้องเบิ่งเลยครับผม
ข้าตะภาค
พี่น้องเอ้ย
เอาเบิ่งเบิ่ง
นี่เอา
เอกสารมีเพราะว่าข่อยก็ผสมอยู่กับข่อย
ครับ
ผสมวันที่21ที่ผ่านมานั่นแหละพี่น้องนี่
ครับผมผสมกับพ่อเขาดิน
โอ้โหพี่น้องกล้วยตัวนี้
ครับ
เนี่ย เจ้าเขาดินอ้ายเขาหน้าแปด
ครับผม
โอ้การทรงนุ่มพุ่นเพิ่นได้ลูกกองดินมีตังล่มหนาว
โอ้ผลงานเพิ่นนี่คือ
ผลงานเพิ่น
แล้ว
แมน
ครับผม
กล้วยอยู่อำเภอเมืองหนองบัวลำพูเฮาเด้อ
ครับ
พอแสนซีพี่แม่คำเพียง
โอ้พี่น้องครับผม
เนี่ย นี่ล่ะข่อยก็กะมักนั่นล่ะข่อยจังผสมตัวนี้งูเจ้าสิมักกับข่อยพวก ก็แล้วแต่
ครับผมก็คือถ้าบ่จังได้เข้าก็เอาไว้ทะลุ่นคือเก่า
แมน
เก็บไว้ทะลุ่นครับผมพี่น้อง
การผสม
ใหญ่ๆงามๆมือสี่หายากเด้อพี่น้องเด้อ
การผสมอยู่ข้อข่อยก็มีคลิปการผสมให้เบิ่งเบิดทุกตัวเด้อ
ครับผม เนี่ยเพิ่นได้ลูกจักตัวแล้วก็พ่อ
หนึ่งตัว
เนี่ยพี่น้องสถานะเพิ่นคือเพิ่นพาลูกมาตัวหนึงแล้วเด้อพี่น้องเด้อ
กล้วยตัวนี้ได้เง่าอีหลี
เดี๋ยวพ่อจัดท่าเพิ่นจังหน่อยนะครับ
มาละมา เอาเดี๋ยว
งามๆนะครับอันนี้
เอาเบิ่งไทยน้ำก่อนก็ได้
พี่น้องเบิ่งช่วงท้ายเพิ่นพี่น้องอ๋อโทษพี่น้องเอ้ย
พูด
เนี่ยพี่น้องเบิ่งท้ายเลยเด้อครับผม
กล้วยตัวนี้เง่าอีหลีพี่น้องเง่าหรอก
หาง
ได้เง่าได้เข่า
เนี่ยพี่น้อง
โอ้ย
พี่น้องเบิ่งเบิ่งนมเพิ่นพี่น้องนมเพิ่นพานลูกมาตัวหนึงแล้วเด้อพี่น้องเด้อ
ได้ตัวนึงแล้ว
สังเกตได้เลยครับผมเนี่ยเป็นเต้าลงมาแล้วพี่น้อง
ไปกับผสม
พี่น้องเบิ่งหางเพิ่นครับผม
ไข่ก็ดี ผู้หางก็เลิกพี่ผู้หางขึ้นสูงพี่
เนี่ยพี่น้อง
พี่ผู้หางเพิ่น
หางเพิ่นนี่จับสูงเนาะ
จับสูง
ครับนี่จับสูงพี่น้อง
แมนแมน
เอาพออวยมาเบิ่ง
มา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 เบิ่งหน้าตามา
เบิ่งหน้าตาเพิ่นครับ
มาล่ะมาให้เพิ่นเบิ่ง
อุ้ยอัตลักษณ์แล้วพี่น้องที่สำคัญ
กินยาก็เก่ง ครับ
เนี่ยพี่น้องเบิ่งจัดท่าก็เปลี่ยนเด้อพี่น้องเด้อครับนี่
โอ้ย
นี่พี่น้องเอาตาแต้มบ่พ่อ
เอามามามา
ครับนี่พี่น้องเบิ่ง
เอาตาแต้ม
ที่สำคัญแล้วพี่น้องครับ
แกแฮมเจ้ากระจ้ำ
นี่ตาแต้มแก้มจ้ำข้อนี่สองอ่องชัดเจนพี่น้อง
ชัดเจน
ขาวใหญ่ๆครับเนี่ยถุงขานี่ขาวครับผม
ก็อ่องตรงน่องขาวน้ำ
ครับกีบเรียบกีบเท่าดีเด้อพี่น้องเด้อนี่เบิ่งหน้าตาหน้าเขาพี่น้อง
สายเพชรอุดรตัวนี้
ครับนี่
เพิ่นเห็นเนาะ นั่นนี่เนาะ
โอ้เพิ่นอยากได้สายทางแม่เพิ่นเนาะพ่อเนาะ
แม่นไปสายทางแม่เพิ่น
โอ้วงเขางามพี่น้องหัวหมอทองพี่น้อง
โอ้ย
ครับผมต้นโตดีเด้อพี่น้องเด้อเป็นกล้วยที่ลำตัวยาวพี่น้องเบิ่งครับผม
เงาเงาเงา
ยาวเด้อพี่น้องเด้อยาวตัวจริงนี่ใหญ่ครับผม
มาเบิ่งหน้าคอกเลยเด้อ
ครับขวัญดีคือกันพี่น้องครับนี่ ขวัญหาบเงินหาบทองมีสองขวัญเด้อพี่น้องเด้ออยู่นี่ครับผมเกี่ยวมาตกสวงพอดีพี่น้อง
แม่น ข้างพี่มีสอง
ท้ายมะนาวตัดพี่น้องครับผมเบิ่งเอา
งาม
เนี่ยกับแม่ที่สองนะพ่อเนาะ
แม่น
พ่อเปิดแบงค์พี่น้องไว้หลายปานใดครับ
79 คะแนน
มีพี่น้องเปิดไว้
แม่น
79,000 บาทเด้อพี่น้องเด้อ
เอา
สำหรับแม่ที่สองแม่นี่79,000 บาท เป็นราคาเปิดเป็นบ่พ่อ
แม่น
ครับเบิ่งเอาพี่น้องนี่งามบ่งามพี่น้องเมืองทานี่
ข้อยก็คิดว่าโอเค ตอนผสมพันธุ์คันผู้ใดซื้อไปก็ไปยายไก่ขอคลิปการผสมพันธุ์ในเด้อ
ครับ
ข้อยก็สิเอาให้เบิ่ง
ครับผม
แต่ว่ามีหยังกะข้างในก็สะอาดสะอ้าน
ครับ
ปลายปืนปลายหยังสะอาดดี
เนี่ยพี่น้องเชื่องเด้อพี่น้องเด้อเชื่องขนาดเด้อพี่น้องตัวนี้
แม่น
ครับเชื่องเชื่อง
ได้เง่าได้ขาว
เง่าพี่น้องที่สำคัญเง่าครับ
พุด
พูดนะท้ายบักนาวตัดเด้อพี่น้องเด้อ
ท้ายกะเก่งกล้วยตัวนี้ให้ว่าสมส่วนเพิ่นละไป
สมส่วน
เขาข้อเขาหางเขาท้ายดี เออ
สมส่วนเพิ่นล่ะพี่น้อง
มา
เอามักกะโทรกันเข้ามาพี่น้องนี่
79 คะแนน
เปิดไป79,000 บาทเด้อครับเด้อ
แม่นนะ
เบิ่งกับตัวต่อไปครับผม
ครับ
เอาครับผมมาพบกับตัวที่สามเนาะครับ
ครับ
ครับผมตัวที่สามนี่สถานะเพิ่นเป็นไงพ่อ
เอาควายแม่นี่เด้อความสูงเพิ่น137บวกลบเด้อ
ครับผม
สถานะเพิ่นท้องกับเพชรลำโขงได้5 เดือน
โอ้สถานะเพิ่นตอนนี้คือเพิ่นเป็นแม่ท้องนะพี่น้องเด้อ
พ่อใหญ่ไก่รับประกันให้ล้านเปอร์เซ็นต์
เพชรลำโขงได้5 เดือนมันบ่พ่อ
เป็นสายพัฒนาเฮาอีกคือเก่าคือกัน เนี่ย
นี่พี่น้อง
ข้อปังแปดริ้วแม่สายเพชรอุดรบิ๊กไอฟาร์มควายไทยค่าตัวตะกี้7 ล้าน
ครับผม
ตะโดดเลยดินี่
เดี๋ยวนี้คือสีโบอยูดอกเนาะ
ได้5 เดือนเด้อพี่น้องอยู่ในท้องเพิ่น
ครับผม
เว้ยตัวนี้เด้อประวัติข่อยสิเล่าให้ฟังพี่น้อง
ครับ
เพิ่นออกลูกแฝดเด้อ
โอ้ลูกไอ้ตัวแรกไอ้ซุ่มแรกเพิ่นเนี่ยเป็นลูกแฝดมันบ่พ่อ
คู่แรกมันเป็นลูกแฝดตัวเถิก
โอ้พี่น้องเพิ่นออกลูกไอ้ชุดแรกเพิ่นเป็นลูกแฝดเด้อพี่น้อง
แม่น
เป็นลูกเถิกคู่หนึงบ่พ่อ
เป็นลูกเถิก
โอ้
เพิ่นหัวเพิ่นยังเฟียนมแม่เพิ่นดูนี่
โอ้ครับ
เป็นลูกผู้อเดชพ่อใหญ่ไก่นี่ที่เว้าให้ฟัง
ครับเนี่ยพี่น้อง
เออข่อยไปซื้อกับคอกเพิ่นก็เห็นฮอดลูกเพิ่น
ครับ
เออ
เนี่ยพี่น้องเรากลัวเพิ่นนี่ให้ลูกแฝดเด้อพี่น้อง
ให้ลูกแฝดดีบ่ดีผู้เจ้าสิได้แฝดอีกเด้อ
ครับผมนี่ก็คือ
อีหลี
ตอนนี้คือท้องแล้ว5 เดือน
อันนี้เว้าความสัตย์จริงให้กันฟัง
โอ้พี่น้องครับเนี่ย
เออนั่นเพิ่นห้องหาลูกเพิ่น
เพิ่นให้ลูกแฝดมาก่อน
เพิ่นว่าจะเอามาตัวนี้
เบิ่งพี่น้อง
เอามามื้อนี้ละ
โอ้สีดอกเหล้างามเนาะพ่อเนาะ
เออสีดอกเหล้างามเป็นสายพัฒนาบัดนี้พ่อใหญ่เพิ่นก็เลยเสื่องเพชรลำโขงไว้
อืม
ข่อยเลยไปขอปันขอแบ่งเพิ่น
ครับผมเนี่ยพี่น้อง
เออ
ครับเบิ่งหน้าตาเลยพี่น้อง
บ้วนกระตาแต้มแก้มจ้ำมาแล้ว เดี๋ยว
ผมโอ้ยพี่น้อง
ควายเพิ่นใหม่อยู่เดี๋ยวเพิ่นอาจสิตื่นสิอย่างอีหลาจะตื่น
เพิ่นเอาแยกออกลูกออกใหม่เนาะพ่อเนาะ
แม่น
เนี่ยพี่น้องเพิ่นให้ลูกแฝดเด้อพี่น้องเด้อให้
ลูกแฝดคู่เถิก
เพิ่นน่ะ เป็นแฝด เป็นแฝดตัวผู้คู่หนึ่ง
ก็โอเคเลย
เนี่ยพี่น้อง
แต่ว่าเพิ่นขายแล้วตัวหนึ่ง ยังตัวหนึ่งเพิ่นเอาไว้
ครับ นี่พี่น้องเบิ่งหน้าตา
ไอ้ล่ะ เอ้ย จะตื่นจะท่วง
พี่น้อง
ตาแต้ม
ตาแต้ม
แก้ม <laughs> เจ้ากระจ้ำ
ตาแต้มแก้มจ้ำพี่น้องนี่ ข้อสองอ่องสามอ่องผูกโบเด้อพี่น้องเด้อ
สาม ว้าย ข้อสามอ่องตัวเนี่ย
นี่ถุงขาขาวพี่น้อง กีบเล็บกีบเท้าดีเด้อครับ กำไลมีกำไลเก้าหน้าหลังพี่น้อง
แม่น
เบิ่งหน้าตาพี่น้อง หัวหมอทองครับ
แม่นบ่พุ่น
เนี่ย โอ้ นี่เบิ่งขันเขาเด้อพี่น้องเด้อ สังเกตขันเขาครับผม
เห็นบ่
เนี่ยครับ ได้ลูกมาตัวหนึ่งแล้วพี่น้อง
บ่แม่นตัวหนึ่ง สองตัว
โอ้ ได้ลูกสองตัว
แต่ว่าออกเทื่อเดียว
โอ้ นี่คือมันได้ลูกมาสองตัว เป็นแฝดเด้อพี่น้อง ว่าง่ายๆ เป็นแฝด
คู่เถิก
เป็นคู่แฝด
อันนี้เว้าความจริงให้กันฟัง
ครับ พ่อ เอาพ่อจูงย่าง
มาละ
ครับ นี่พี่น้อง
เพิ่นยังห่วงหาลูกเพิ่นอยู่นี่
ครับ นี่พี่น้องเบิ่งท้ายพี่น้อง
เอาเบิ่ง
เนี่ยพี่น้องเบิ่งท้ายหางพี่น้อง ท้ายหางดีเด้อพี่น้องเด้อ
ดีบ่ดีหมู่เจ้าสิได้แฝดอีกเด้อนี่
เนี่ย อ่างบักใหญ่เลยเด้อพี่น้อง
เออ
อ่างใหญ่ สีดอกเหล้างามพี่น้องเบิ่งครับผม พุ้น พุ้นน่ะ โอ้ยพี่น้องเอ้ย
<laughs>
ผู้ใดที่กำลังมองหาแม่ท้องเนาะ
สายพัฒนานี่
สายพัฒนาเฮาพี่น้อง
เปิดไว้ 39 คะแนน
โอ้ 39,000 บาท นี่พี่น้อง 39,000 บาท กับส่วนสูงเท่าใดก็พ่อ
137 บวกลบ
137 บวกลบ
แม่น
ก็คือได้ลูกมาแล้วสองตัว แต่ว่าออกพร้อมกันเทื่อเดียว
แม่น
เนี่ยพี่น้อง
ออกพร้อมกัน
ส่งลูกแฝดมาแล้วเด้อพี่น้องเด้อ
เอ้ย อีหล่า
นี่เฮาก็เห็นมากับตาแล้วมาพ่ออยู่ แม่น พ่อเพิ่นนี่ นี่
ออกลูกแฝดให้เพิ่นอีกเด้อหล่าเด้อ
เบิ่งนี่แหละพี่น้อง โอ้โหแต่ละครับผม
เออ
กระดิ่งเฮานี่มีอยู่เนาะพ่อเนาะ แต่ว่าเฮาบ่ได้ใส่เด้อพี่น้องเด้อ
แม่น แม่น
กระดิ่งเนี่ยพี่น้อง ถ้าผู้ใดได้แม่นี่ไป กระดิ่งเฮาก็สิใส่ให้คือเก่าครับผม ใส่ สิแถมให้ครับผม
มันมีอยู่แต่ว่ามันอยู่ในบ้าน
ครับ เนี่ยพี่น้อง กระดิ่งบ่ได้เอาออกมา ซื้อมาแล้วล่ะพี่น้อง แต่ว่าบ่ได้เอาออกมานำมื้อนี้ ครับ เนี่ยพี่น้อง
แต่ว่าก็ใครกว่าซื้อแม่นางอยู่นี่ล่ะ
ครับ เนี่ย
แม่นบ่ซั่น
ครับ ก็ดีกว่าแม่สาวเพื่อพี่น้องเด้อ ราคา 30,000 กว่าหนึ่งเนาะพ่อเนาะ
แต่แม่บ้านข่อยยังมักอยู่เนาะ เห็นลูกแฝดแม่ มันสิบ่ออกลูกแฝด โอ้ ที่เฮาไว้ซะเพียงว่ากันอยู่
เพิ่นยังอยากได้อยู่เนาะ
เออ เพิ่นยังอยากได้อยู่นี่ มันออกลูกแฝดมันก็มีเสียเนาะ
เพิ่นมีเสื้อ มีสายทางแฝดก็อาจจะเป็นไปได้เด้อพี่น้องเด้อ เพิ่นอาจสิออกแฝดอีกก็ได้
เออ หางเทียมก็สับกัน จากเถิกก็เป็นแม่ละส่วนมากเนาะ
ครับ เนี่ยพี่น้อง
เออ
ครับผม
แต่ว่าก็แล้วแต่ดวงแต่สิ้นเฮา
แต่ดวงแต่สิ้น ผู้เอาไปนาอีกคือเก่าล่ะพี่น้อง
เออ
ครับผม อาจจะเป็นแฝดอีกก็ได้เด้อพี่น้องเด้อ
แม่น แต่ว่ามีเปอร์เซ็นต์หลาย เออ ข่อยบอกบางสิละ เปิดไว้ 39,000
ครับผม 39,000 บาทเด้อพี่น้องเด้อ
เอา เอาของสารพี่น้อง
ฝากให้พ่อ เอาว่านี่
เอา ขอบบุญขอบคุณหลายๆ ทุกการติดตาม พ่อใหญ่ไก่บ่ได้เปิดควาย หาควายมาหมู่เจ้าละ
ครับผม
ให้ได้ 5-6 มื้อนี่ล่ะเด้อ
ครับ
เอา ผู้เอาไปค่อย ผู้เอาควายไปก็ให้ค้ำๆ คูณๆ เด้อ ออกแม่แพร่ลูก <coughs> ออกแม่แพร่ลูกให้สู่ผู้สู่คน ให้ค้ำๆ คุ้นๆ เพิ่น
ครับ
พ่อใหญ่ไก่อยู่บ้านกระนวน ตำบลกระนวน อำเภอซำสูง จังหวัดขอนแก่นเด้อ
ครับผม
อันแอดไลน์ได้เบอร์ 0629461432
ครับ
เฟซพ่อใหญ่ไก่ก็สมควร ทองอ่อนเด้อ
ครับผม
คันอยากมาเบิ่งหน้าคอก คันบ่อยากมาเบิ่งหน้าคอกก็ทักเฟซทักไลน์มาเด้อ
ครับผม เดี๋ยววิดีโอคอลเบิ่งกันก็ได้เนาะพ่อเนาะ
แม่น
ที่สำคัญถ้าพี่น้องมาได้ก็มาหน้าคอกเลยพี่น้อง
แม่น ข้อยอยากให้มาเบิ่ง
เบิ่ง
จับเบิ่งบายเบิ่งมัน ครับผม ฮู้บ่
มาตัดสินใจกันหน้าคอกต่อหน้าคอกเลยก็ได้
แม่น
ครับผม เอา แต่สำหรับคลิปนี้ EP นี้
เอา เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยว
ครับ
ลืมข่าวพ่อใหญ่สมบัติแม่ เพิ่นเอาควายไป เพิ่นออกเป็นลูกตัวแม่ เพิ่นโทรมาเมื่อนี้ เพิ่นดีใจคักหลาย
<laughs> เอฟซีโทรมาบอกว่า
แม่น
ได้ลูกสาวเนาะพ่อเนาะ
ได้ลูกสาวของเพชรลำโขง
โอ้ พี่น้อง
งามคักหลาย เพิ่นส่งอันนั้นมาให้เบิ่ง
ครับผม
อยู่หนองบัวลำภู อีพ่อสมบัติ เอ้า ให้ค้ำๆ คุ้นๆ เด้อ อีพ่อสมบัติเอ้ย
ครับผม เอา แต่สำหรับเอฟซีเนาะ
แม่น
ช่องทางการติดตามเฮาก็คือในเพจก็เป็นใบบุญใบหยกฟาร์ม
แม่น
ผม ช่องยูทูบก็เป็นใบบุญชาแนลเนาะครับเนาะ
แม่น แม่น
ครับผม เอา แต่สำหรับคลิปนี้ก็ขอกล่าวคำว่า
สวัสดีครับ
ครับ